ค่ะท่านผู้ชมที่ประเทศอังกฤษนะคะ เรื่องการหาหมอฟัน รัฐบาลจะช่วย คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คนที่มีรายได้ต่ำค่ะ นี่คือรัฐบาลก็จะช่วยฟรีเรื่องการหาหมอฟันค่ะ แล้วก็ คนที่เกษียณซึ่งมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ไม่ต้องเสียค่า ค่ารักษาฟันค่ะท่านผู้ชม ที่เจนไปวันนี้นะคะท่านผู้ชมเจนไปของเอกชน ที่ตัดสินใจไปของเอกชนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชม รู้สึกว่า หลายครั้งที่ไปของรัฐบาลค่ะท่านผู้ชมเหมือนถูกขูดรีดอะค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชม แค่อ้าปากอะบอกได้เลยนะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาที เสียค่าหมอฟันไปที่ หนึ่งพัน บาทไทยค่ะท่านผู้ชม ก็เลยรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมอะเหมือนถูกขูดรีดค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราไปหาหมอเอกชนดีกว่า ซึ่งเราคิดว่าเราจ่ายแพงแต่ว่าสุขภาพฟันดีอะค่ะท่านผู้ชมนั่นแหละ ก็เลยพากันตัดสินใจไปที่เอกชนทั้งครอบครัวเลย ส่วนค่ารักษาหมอฟันที่เอกชนนะคะท่านผู้ชม ยอมรับว่าแพงน่าจะประมาณ สองเท่าตัวค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าที่เจนอุดฟันล่าสุดนะคะ ก็คือทุกคนน่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเอกชน ถ้าเขาสามารถที่ ทุกอย่างที่เขามองเห็นในปากเรา เขาก็เรียกเป็นเงินได้ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเราต้องระวังด้วย เพราะว่าเจนมีประสบการณ์ก็คือตอนที่เราไปหาหมอหมอเอกชนใช่ไหมคะท่านผู้ชม เขาจะเขียน ตารางนัดหมายให้เราประมาณสาม สาม สามอย่างค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเขาจะให้กระดาษเรามา แล้วก็จะถามเราว่าเราจะทำไหม ซึ่งเราสา-สามารถปฏิเสธได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เขาจะบอกราคาไว้เลย ก็คือเราสามารถทำอย่างใดอย่างหนึ่งในนั้น ถ้าเราไม่ทำก็ได้เราก็ยกเลิกไป คือในกรณีที่ว่า เราไม่สามารถที่จะ เสียค่าใช้จ่ายได้ประมาณนั้นค่ะท่านผู้ชม แล้วก็แต่เราก็สามารถนัดหมายทำภายหลังได้ถ้าเราสามารถจ่ายได้ได้เลย ก็ เจนหลังจากที่ไปตรวจ คือครั้งแรกที่นัดก็คือนัดเจอตรวจ ฟันก่อนค่ะท่านผู้ชม ตรวจภายในช่องปากฟัน ก็ใช้เวลาการตรวจประมาณ สามสิบ นาทีค่ะท่านผู้ชมก็ชาร์จไปประมาณ ถ้าเงินไทยก็ประมาณ สามพัน บาทค่ะท่านผู้ชม ตรวจข้างในหมดเลย แล้วก็ ทำความสะอาด พอทำความสะอาดเขาจะบอกว่า โอ้ฟันเรามีฟันผุนะ เราต้องมาอุดฟันนะอะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนเช็คลงไป แล้วเขาก็พอเราลงมาข้างล่างเราก็จ่ายในสิ่งที่เราตรวจวันนี้ แล้วเขาก็ list รายการออกมาให้เราว่าเราจะนัดเขามาได้ตอนไหน ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม และครั้งที่สองที่เจนไปก็คือไปอุดฟันโดยเฉพาะเลย ครั้งนี้คืออุดฟันแค่อันเดียวค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันมันแตกจากที่เป็นของรัฐบาลอันเก่า ครั้งนี้ก็คือเสียไปประมาณ ห้าพัน บาท แต่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะท่านผู้ชม ถ้าถามว่าแพงไหมก็แพงค่ะ แต่ถามว่าถูกใจไหมถูกใจค่ะ เพราะว่าเขาดูแลข้างในฟันเราจริงๆ แต่ต่อไปนี้คืออาจจะเป็นแค่อะไร เอกชนที่เขาสามารถเรียกเงินจากเราได้ ก็คือเขาตรวจใช่ไหมคะท่านผู้ชม ถ้าสังเกตเจนจะมีฟันล่างที่เป็นฟันห่างนะท่านผู้ชม ไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีฟันห่างค่ะ จนมาทำ YouTube นี่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตรวจฟันตอนนั้นด้วย ก็ทำไมฟันเรายิ่งแต่ห่างขึ้นเรื่อยๆ นี้หมอฟันเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะก็ว่าเนี่ยคุณสามารถที่จะครอบฟันได้นะ ก็คือทำให้ฟันมันชิดกันนะคะ นี่เราว่าแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ เขาก็ประเมินออกมา เขาก็ checklist ออกมา ก็จะต้องมาหาเขาประมาณสามครั้ง ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ตกไปประมาณ สามพัน พาวค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไปคูณสี่สิบแล้วกันค่ะท่านผู้ชม นั่นคือเฉพาะค่าครอบฟันของเรา เราก็ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวถ้าฉันสามารถที่จะจ่าย ฉันก็อาจจะมาทำ แต่เราคิดในใจว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่ประเทศไทยดีกว่า เพราะพอเจนกลับถึงบ้านเจนก็ไป search หาข้อมูลการรักษาที่ประเทศไทย เกี่ยวกับทำฟันเนี่ยให้มันติดกันก็ประมาณซี่ละหมื่นค่ะท่านผู้ชม ก็น่าจะไปทำที่ไทยค่ะ ไม่ไหวค่ะทำที่นี่แพงมาก ค่ะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปหาหมอฟัน ตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศรอบข้างก่อนนะคะ ไอ้ที่นี่เขาเรียกว่าหายค่ะท่านผู้ชม ก็อันนี้จะเป็นริมคลองตัดผ่านจากทะเล วันนี้อากาศประมาณ สิบหก องศาค่ะท่านผู้ชม ก็หนาว หนาวไม่มากค่ะ ลมไม่ค่อยมี ถือว่าอากาศดี ก็ตอนนี้ก็จะเจอพวก นกนางนวลค่ะท่านผู้ชม ซึ่งไม่กลัวมนุษย์เลย ค่ะท่านผู้ชมก็นั่งรอหมอฟันนะคะ ก็เหลือประมาณสิบนาทีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินข้ามถนนไปแป๊บเดียวค่ะ ก็จะเจอหมอฟัน เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้แค่มาตรวจช่องฟันหลังจากที่อุดเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ค่ะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศรอบๆข้างๆตอนนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะท่านผู้ชม ก็จะเต็ม ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่ใบไม้จะร่วงค่ะท่านผู้ชม สีต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสวยมาก เดี๋ยวจะพามาดูนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีตัวที่ยืนอยู่บน ลูกบอล ถ้าทางหล่อนจะมั่นใจมาก ตอนนี้มายืนอยู่ตรงหน้าหมอฟันของประเทศอังกฤษนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้กำลังรอรับลูกสาวกลับจากโรงเรียนค่ะ วันนี้เขามีเน็ตบอลค่ะ เขาเป็นอาสาสมัคร ก็เลยให้มารับช่วงห้าโมงเย็นค่ะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ก็อากาศก็เริ่มมืดละ เข้าช่วงหน้าหนาวอากาศจะมืดเร็วค่ะท่านผู้ชม มืดอยู่ที่ประมาณบ่ายสามโมงค่ะ ค่าใช้จ่ายไปสำหรับหมอฟันวันนี้นะคะ คือแค่ตรวจข้างในแล้วก็ทำความสะอาดที่เป็นคราบ ซึ่งเขาแนะนำว่าหลังจากที่ทานอาหารเข้าไปก็พยายามคือให้เราใช้ตัวขัดนั้นค่ะ ขัดทุกวัน ฟันเราจะได้สะอาดด้วยค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะแปรงฟัน แม้แต่แปรงฟันเสร็จนะคะ เขาให้ไว้ยาสีฟันในในปากค่ะท่านผู้ชม และค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เจนใช้ไปวันนี้ก็ถ้าเงินไทยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท น่าจะประมาณปีนี้เฉพาะค่าฟันนี่คือประมาณ สองแสน ค่ะ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินที่พอที่จะทำแบบนั้นได้นะคะท่านผู้ชม แต่เป็นเงินที่เราเก็บไว้แล้ว ใช้เฉพาะฟันอย่างเดียวในแต่ละปีที่เราต้องเซฟไว้ค่ะท่านผู้ชม คือเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเวลาเราใช้เงินไปกับการรักษาฟันค่ะท่านผู้ชม ที่เยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าสามีเจนนะคะ คือแกอายุ แปดสิบ ปีแล้วค่ะ แต่ฟันคืออยู่ครบหมดเลยค่ะท่านผู้ชม พยายามรักษารากฟันให้นานที่สุด เนี่ยว่าทำไมถึงแพงค่ะ ก็ถ้า ท่านใดท่านใดที่ต้องประสงค์ที่จะมาประเทศอังกฤษนะคะ ก็อยากให้เช็คฟันให้เรียบร้อยที่นู่นทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ เพราะเจนก็ทำจริงก็คือประมาณ ห้า ปีที่แล้วเจนก็ไปอุดฟันที่ประเทศไทย ก็ค่าใช้จ่ายตอนนั้นก็ประมาณซี่ซี่ละห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม ที่เป็นของสาธารณสุขนะคะ เพราะเจนไม่อาจเอื้อมไปที่เอกชนนะคะ นั่นแหละ คือเจนมาจากครอบครัวที่พื้นฐานคือทุกอย่างคือถ้าประหยัดได้ก็คือประหยัดค่ะท่านผู้ชม ก็เลยพยายามบอกว่าถ้า save เงินได้เพื่อในยามฉุกเฉิน คือให้ทำไว้เลยค่ะท่านผู้ชม เราก็จะไม่ลำบาก เดี๋ยวถ้าไงก็ปิดท้ายคลิปวันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมช่วงที่มารอลูกสาว ก็อาจจะเจอหลอนนิดหนึ่งนะคะ ถ้าไงก็วันนี้สวัสดีค่ะ ก็ยังไม่มีมือนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
Your phone
ฮัลโหล
Why?
Because I ran out of battery.
Do you want to